เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน หากช่วงนี้ใครชวนลงทุนหรือขอยืมเงิน ขอให้คุณทำใจแข็งเอาไว้ เพราะจะมีเกณฑ์ได้ไม่คุ้มเสีย เรื่องของการงาน ความสามารถ และความอุตสาหะ เป็นสิ่งที่คอยผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักจะมีส่วนช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักกับคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่ถึงกับขั้นเป็นปัญหาแต่อย่างใด เรื่องของการงานควรจัดสรรงานให้ดี เพราะอีกไม่นานก็จะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนโสดหากเปิดใจคุณก็จะได้พบรักใหม่ที่ดีกว่ารักครั้งที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ จะมีคนเข้ามาช่วยจ่ายเงินด้วย เรื่องของการงานช่วงนี้ก็จะเหน็ดเหนื่อย เพราะต้องลงมือทำเองทั้งหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะมีอาการเบื่อเบื่อกันบ้าง แต่ก็ยังจับมือไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดยังต้องคลองโสด เพราะมัวแต่ทำงานหนัก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เริ่มดีขึ้น หากมีปัญหาก็จะคลี่คลายในไม่ช้า เรื่องของการงาน คุณก็ต้องทำงานหนักและทำงานร่วมกับคนหมู่มาก อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าปกติ เพราะมีเกณฑ์ที่จะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าคนอื่นๆ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดจะได้พบคนดี แต่จะได้สละโสดหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดใจหรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีรายจ่ายเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน และมีโอกาสมีชื่อเสียงในวงการที่คุณทำอยู่ ติดต่อหรือเจรจางานใดก็มีโอกาสสมหวังตามใจปรารถนา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ความรักของคุณเริ่มไม่ค่อยลงตัว และคงจะรับมือแบบนี้อีกไม่นานแล้ว ส่วนคนโสดจะคลองโสดต่อไปอีกไม่นานเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ดวงมาฟ้าเปิด ปัญหาการเงินที่ทำให้คุณหนักใจก็จะเริ่มเบาบางลงไป เรื่องของการงานกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ งานมีอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าใจไม่ท้อ ปลายทางก็คือความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักจืดจางตามกาลเวลา ส่วนคนโสด ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่ยืดเยื้อมานาน และไม่จบง่ายๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝัน แต่ก็ต้องเหนื่อยเอาการเหมือนกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงเหมือนวันที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่คุณรอคอยมานานเพราะพรหมลิขิต ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ